สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมามื้อนี้ครับพี่น้องตำหมากหุ่งครับบ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับ โอ้ตำหมากหุ่ง โอ้พี่น้องซิมเมืองเพชรขนาดพี่น้อง ตำเองแซ่บเองนะ อื้อหือ ตำหมากหุ่งต้มน้ำใหม่พี่น้อง อื้อหือ เอาใหม่กรอบๆหวานๆครับ พุงหมูครับพี่ อืม เนื้อหมกไส้ตัวไหนพี่น้อง โอ้ย เตรียมหมกไส้ไว้พี่น้อง นุ่มจ้ะ นี่พุงหมูพี่น้อง อืม ผมพอดีแซ่บ ไอ้ปองย่างพี่น้อง กรอบๆหวานๆ อืมพี่น้องมึง แซ่บขนาดครับพี่น้อง อืม หน่อยหน่อยเนาะ อืมมาพี่น้อง อืม แซ่บขนาดพี่น้อง ผู้ใดผ่านไม่เห็นคลิปนะครับ ของเบิ้ม ครับพี่น้อง กินแซ่บพี่น้อง ฝากพี่น้อง คอมเมนต์นะครับพี่น้องคอมเมนต์มานะครับ ว่าอยู่ไสครับ บอกว่า พี่น้องอยู่ในประเทศนอกประเทศนะครับ ว่าเหนือใต้ออกตกนะครับ อีสานบ้านเฮาครับ ฝากคอมเมนต์ด้วยครับ อืม รสน้อยเลยพี่น้อง อืม มาเลยครับครับ สุดท้ายคำสุดท้ายพี่น้อง อืม อืมพี่น้องจากนั้นพี่น้องมื้อนี้เบิ้มก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคน กับกิริยาท่าทางนะครับ ในการกินถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ ต้องฝากพี่น้องเท่านี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆมาสู่พี่น้องกินไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ